แอนอรดีโพสต์ด่วนพี่น้องครับล่าสุดโทรศัพท์ของพ่อหน่วยหายถ้าเกิดเฟซนี่ทักไปหาผู้ใดยืมเงินใครห้ามให้ยืมเลยนะคะไม่ใช่พ่อ สวัสดีครับผมต้อนรับเข้าสู่จักรวาลลูกทุ่งนะฮะต้องบอกว่าอันนี้เรื่องเล่านี่ด่วนอีหลีพี่น้องครับสำหรับสาวแอนอรดีนะครับเพิ่นโพสต์ใน Facebook ของเพิ่นนะฮะแล้วก็แคปหน้าจอ Facebook ของพ่อเพิ่นมานะฮะนี่เลยเพิ่นโพสต์ว่าจังสี่พี่น้องครับผมโทรศัพท์พ่อหน่วยหายถ้ามีเฟซนี้แอดไป หาใครหรือว่ายืมเงินใครห้ามเลยเด้อว่าสั่นตัวว่ามันพอนะฮะนี่เด้อพี่น้องเด้อรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับนั่นก็คือ Facebook ชื่อว่าพ่อเอ่ออำนวยสุคนอินทรสอนนะครับผม ถ้าเกิดเป็นรูปเอ่อพ่อของแอนนะฮะก็จะเป็นแบบว่าใส่แว่นตาใส่เสื้อสีขาวนะฮะแอดไปหาผู้ใดพี่น้องครับผมขึ้นตามรูปนี้อย่านะฮะอย่าไปตอบรับหรือว่าทักไปยืมเงินห้ามให้ยืมนะฮะอันนี้แอนแจ้งมาเลยเพราะว่าอย่างโทรศัพท์พ่อหน่วยหายว่าสั่นพี่น้องครับผมหลายๆผู้หลายๆคนก็เข้ามาคอมเมนต์พี่น้องครับด้วยความเป็นห่วงนะฮะบอกว่าเออรับทราบแล้วก็ต้องแจ้งความไว้นะคะน้องแอนอันนี้ก็จริงพี่น้องครับผมถ้าเกิดว่าแจ้งความนะฮะเพื่อเอาเฟซนี่ไปเฮ็ดในทางที่บ่ดีก็อาจสิเกิดเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นก็ได้หรือว่าถ้าเกิดบางผู้บางคนไม่ได้รับข่าวไม่ได้เห็นข่าวสารก็สิเอ๊ะนี่พ่อแอนจังไหนมายืมเงินน้อนี่น้ออันนี้ก็สิเป็นไปได้คือกันพี่น้องครับดังนั้นนะฮะแจ้งความไว้ก็ดีเช่นเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นโพสต์ด่วนอีหลีพี่น้องครับจากสาวแอนอรดีนะครับรวมถึงบางผู้บางคนพี่น้องครับก็มาให้กำลังใจบอกว่าขอให้พ่อหาโทรศัพท์ให้เจอไวๆนะขอให้ได้คืนเร็วๆว่าสันตัวเออเอาว่ากันไปนะครับผมนอกนั้นหลายผู้หลายคนก็ซอยกันแชร์ซอยกันบอกต่อนะฮะอย่าลืมนะพี่น้องเด้อจำไว้เลยนะครับผมตอนนี้โทรศัพท์ของพ่อหน่วยหายนะฮะซึ่งเป็นพ่อของแอนอรดีแอนอรดีก็แจ้งด่วนเลยพี่น้องครับบอกว่าถ้าเกิดเฟซนี่ทักไปหาผู้ใดทักไปยืมเงินผู้ใดอย่าให้ยืมเป็นอันขาดพี่น้องครับเพราะว่าอาจจะบ่แม่นพ่อหน่วยก็ได้นะครับตอนนี้โทรศัพท์หายก็ขอให้ได้คืนกันแล้วกันนะครับผมบางสิ่งบางอย่างเนาะพี่น้องเนาะเออของเสียบ่เท่าใดดอกพี่น้องครับแต่ว่า เรื่องข้อมูลต่างๆเอกสารต่างๆเรื่องราวต่างๆมาอยู่ในโทรศัพท์บางทีเราก็เสียอกเสียใจได้พี่น้องครับเออบ่ว่าสิเป็นรูปภาพหรือข้อมูลทั้ง Facebook ก็ดีทั้ง ไลน์ ก็ดีหรือว่า Instagram ก็ดีนะฮะกว่าสิกู้ขึ้นมาได้ก็ยากอยู่โดยเฉพาะผู้เฒ่าผู้แก่พี่น้องครับผมเฮ็ดโทรศัพท์หายแล้วบางเทื่อจำรหัสบ่ได้นะครับจังได๋ก็แล้วแต่เนาะเออหนุ่มจิระเป็นแรงใจให้กันแล้วกันคอยหาโทรศัพท์คืนแบบเร็วๆเนาะพี่น้องเนาะสิได้แบบว่าเอาข้อมูลกลับมาแล้วก็ฝากย้ำเตือนกันเด้อพี่น้องเด้ออันนี้แอนอรดีแจ้งข่าวมาหนุ่มจิระก็เลยบอกต่อผ่านรายการจักรวาลลูกทุ่งนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะเอาขอบคุณหลายๆนะครับผมที่ติดตามรับชมกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นแรงใจให้หนุ่มจิระในรายการจักรวาลลูกทุ่งเด้อสวัสดีครับ